ห้า ตัวละครในเกมที่เห็นแล้วรู้สึกใจเกเร บัดซบ นี่เรากำลังยิ้มเหรอเนี่ย Gladiolus Amictia จาก Final Fantasy สิบห้า เริ่มต้นกันกับตัวละครแรกที่ชาวใจเกเรนั้นชื่นชอบ โดยทางผู้สร้างอย่าง Square Enix ได้ประกาศออกมาตรงๆเลยนะครับ ว่ากลุ่มตัวละครเอกในภาคนี้เนี่ย ถูกพัฒนามาเพื่อเอาใจสาวๆที่ชอบชายหนุ่มรูปงามจากมังงะ อนิเมะ หรือว่าเกมโดยเฉพาะ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพี่กาดิโอกล้ามของเราก็ดูจะมาตีโจทย์สาวๆที่ชอบหนุ่มสาย strength ซะด้วย โดยหากใครที่เคยเล่นหรือรู้จักเกมภาคนี้ก็พอจะทราบกันดีนะครับว่าตลอดทั้งเกมเราจะได้ควบคุมทีมตัวเอกที่เป็นชายล้วนทั้งสี่คนที่สนิทสนมกลมเกลียวฉันมิตรแบบพาราดอนภาพ ซึ่งพวกเขาทั้งสี่ก็เป็นผู้ชายแบบที่สาวๆชอบผ่านการค้นคว้าและทำการบ้านมาอย่างดีของ Square Enix โดยตัวละครที่ดูจะเข้าแก๊ปชาวใจเกเรมากที่สุดก็คงจะเป็น Gladiolus Amictia บุรุษร่างกำยำที่ถูกวางตัวให้เป็นองครักษ์ข้างกายตัวเอกของเกมอย่าง Noctis Lucis Caelum ส่วนเหตุผลที่ชวนให้ผู้เล่นอย่างเราเราหวั่นไหวนั้นเนี่ยก็ดูจะเป็นร่างกายของเขาที่ไม่อาจจะปกปิดความควบแน่นของกล้ามเนื้อได้ มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงได้เห็นเขาสวมเสื้อแบบโชว์กล้ามไม่ก็เสื้อรัดโชว์หุ่นเสมอ แถมด้วยรอยสักบนตัวยังเพิ่มความรู้สึกใจเกเรให้เรามากขึ้นไปอีก ต่อยฉันทีต่อยฉันให้มันก็ต่อย monster Kratos จาก God of War คิงยิ่งแก่ยิ่งเพชรประโยคนี้เนี่ยมีไว้กล่าวถึงบุคคลที่แม้จะอายุมากแล้วแต่ความสวยหล่อของพวกเขาหรือเธอเหล่านั้นยังคงไม่เสื่อมคลาย ซึ่งตัวละคร Kratos จากเกมซีรีส์ God of War ก็ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในนั้น เพราะในตัวเกมภาคล่าสุดที่เป็นเสมือนการ soft reboot เบาๆเนี่ยเราก็ยังจะได้เห็นว่า Kratos ที่มีอายุกว่าเดิมไว้หนวดไว้เคราสมเป็นคุณพ่อแต่มัดกล้ามและความเท่ของเขาเนี่ยยังอยู่ครบ ยิ่งในอดีตสมัยที่เขายังห้าวไปไล่ตบเหล่าทวยเทพในตอนนั้นมัดกล้ามของ Kratos มันช่างเย้ายวนให้หลายคนรู้สึกใจเกเรจนเกลียดความหวั่นไหวที่มาเกาะกินในใจเลย ซึ่งแม้ตอนนี้พี่โรสเราจะดูหุ่นตันๆขึ้นพออายุที่มากขึ้นแต่มัดกล้ามและความเท่ก็ยังไม่ลดลงเมื่อเทียบกับอดีตจนหลายคนยกให้ Kratos เป็นหนึ่งในตัวละครชวนให้รู้สึกใจเกเรทุกครั้งที่เห็น สปาร์ตันเรดใส่กันเถอะถ้าคุณต้องการน่ะ
I love you.
Chris Redfield จากเกม Resident Evil มาถึงตัวพ่อของวงการเกมกันบ้างกับ Chris Redfield ที่ตอนแรกหลายคนอาจจะไม่รู้สึกอะไรกับชายคนนี้ เพราะในภาคแรกๆบทบาทและท่าทางกับอีกหลายๆอย่างที่เขาได้รับในเกมเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวละครที่จะชวนให้พิสมัยอะไรในแง่ของความลุ่มหลงด้านร่างกาย แต่พอมาในภาค ห้า ที่เราได้กลับมาเจอเขาอีกครั้งในรูปร่างที่เปลี่ยนไป แถมตัวเกมยังเปิดโอกาสให้ผู้เล่นชื่นชมร่างกายอันกำยำของเขาผ่านชุดพิเศษที่น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากเทพเจ้าดาวเหนือ และในภาค Resident Evil Revelations ที่เราสามารถเปลี่ยนชุดของคริสให้กลายเป็นกะลาสีเรือรัดรูปที่มีชื่อว่า Hot Sailor Outfit for Chris ความรู้สึกของแอดที่มีให้ต่อคริสเนี่ย
ก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย
แถมยิ่งในภาค Resident Evil Village ทางแฟนๆ ต่างก็พร้อมใจกันโดยไม่ได้นัดหมายเพื่อรวมกันทำ mod ถอดเสื้อของคริสให้โชว์มัดกล้ามออกมา จนนักเล่นเกมหลายคนรู้สึกใจเกเรขึ้นมาทันทีเมื่อเห็น mod นี้เฮ้ยความหวั่นไหวมันก่อตัวขึ้นในใจฉัน
I tried.
Peter Parker จากเกม Spiderman ตัวละครนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวตลอดการเล่น แต่ที่แอดต้องเอามาพูดถึงเนี่ยเพราะมันดันมีอยู่ชุดหนึ่งที่ช่างทำให้รู้สึก โอ้ นี่แอดขาดสติไปชั่วขณะแล้วเนี่ยคุณพระ ที่ปกติเรามักจะได้เห็นตัวละครนี้ในชุดรัดรูปสีแดงน้ำเงินที่เป็นเอกลักษณ์ หรือว่าหลายๆชุดก็ดูจะเท่และแตกต่างกันออกไป แต่มันดันมีชุดหนึ่งที่มีชื่อว่า Undies Suit ที่เราจะเห็นได้แค่จากในเกม Marvel Spiderman เท่านั้น ไม่ได้อิงมาจากเรื่องราวตอนไหนของหนังสือการ์ตูน comic เลยไอความน่าสนใจของชุดนี้เนี่ยคือหัวของปีเตอร์ที่ทีมพัฒนาต่างพากันถกเถียงว่า เอ้ยใส่ลงไปดีไหมแล้วมันควรจะสีอะไรอะรวมถึงรอยยับบนกางเกงกับความสูงของขอบกางเกงเนี่ยมันควรอยู่สูงต่ำแค่ไหนวะ นี่ยังไม่นับมัดกล้ามของปีเตอร์ว่าควรจะมีแค่ไหนเมื่อเทียบกับชุด Spiderman ที่เขาสวม เรียกว่าทีมงานเนี่ยใส่ใจกับชุดนี้เป็นพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับ Pepsiman จากเกมโค้กเอ้ยบ้า Pepsiman สิวะ ปิดท้ายกันกับตัวละครที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่เขาคือผู้สร้างความสุขให้กับผู้คนผ่านเครื่องดื่มน้ำอัดลมในชื่อ Pepsiman ที่นอกจากจะเป็นมาสคอตไว้ใช้ออกสื่อทางโทรทัศน์แล้ว พี่แกก็ยังไปอยู่ในเวอร์ชั่นเกมในชื่อเดียวกันบนเครื่อง PlayStation วัน ที่แม้จะถูกสร้างออกมาเพื่อใช้ประชาสัมพันธ์ให้แบรนด์ Pepsi นั้นโด่งดังมากขึ้น แต่ตัวเกมเนี่ยกลับมีความสนุกเฉยเลยผ่านการเล่นที่แค่วิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆง่ายๆ แต่ถูกใจ gamer ในตอนนั้นเป็นอย่างมากนะเออแต่ถ้าเราไปหารูป Pepsiman ตามสื่อต่างๆ ก็จะเห็นว่าตัวละครตนนี้มีหุ่นที่ล่ำสัน มีมัดกล้ามที่เต่งตึงผ่านชุดรัดรูปสีเงินและสีน้ำเงินมันวาว ที่ดูแล้วชวนใจเกเรแบบแปลกๆ ที่เมื่อดูแล้วก็ชวนให้คิดถึงซูเปอร์ฮีโร่ในชุดรัดรูปที่มาแจกความสดใสให้เด็กๆ และสร้างความหวั่นไหวในใจของคุณพ่อคุณแม่ที่เห็น Pepsiman วิ่งมา นับเป็นการออกแบบตัวละครที่ลงตัวถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่จริงๆ